สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คณิตเศรษฐศาสตร์และเศรษฐมิติเพื่อการธุรกิจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของปัจจัยที่มันเกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจนะครับเพราะทุกวันนี้นะครับอาจารย์ลวกก๋วยเตี๋ยวเมื่อยละ คือตั้งต้นว่าจะเป็นนักธุรกิจสำหรับการทำก๋วยเตี๋ยวนะครับคราวนี้ลวกมาหลายคลิปแล้ว
ลวกกันมาหลายคลิปแล้ว
คลิปนี้นะครับจะพูดถึงไอ้ตัวปัจจัยที่เกี่ยวข้องอาจารย์
อืม
คือบางทีมันก็มีปัจจัยอะไรที่มันโอ้เขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อจะทิ้งไม่สนใจนะครับ
อืม อืม
อยากจะปล่อยวางเนี่ยนะครับทำได้บ้างไหมอ่ะ
คือหลักการเบื้องต้นก่อนงี้แล้วกัน
ครับ
ปัจจัยอะไรก็ตามเนี่ยถ้าส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของลูกค้าอันนั้นตัดทิ้งไม่ได้
หมายความว่า ต่อให้มันเล็กน้อย
อืมก็ตัดทิ้งไม่ได้ใช่แม้แต่ว่าเรื่องอะไรนะความรวดเร็วในการบริการ
ก็ต้องเอามาพิจารณา ครับ
ไอ้เรื่องราคาเนี่ยต้องต้องต้องมีอยู่แล้วแน่นอนถูกไหม
คือต้องคิดก่อนแหละ
อืม ใช่พวกส่วนลดอะไรพวกนี้
พวกนี้ ครับ
หรือว่าแม้แต่ว่าการบริการอย่างเงี้ยถ้าทุกอย่างเนี่ยผมบอกเลยนะโดยหลักการเกี่ยวข้องกับลูกค้าเมื่อไหร่ตัดทิ้งไม่ได้
อืมครับ
ถ้าตัดทิ้งเป็นเรื่อง ลูกค้าไม่เข้าแน่
เออ
<laughs> เออเพราะต้องเอามาวิเคราะห์ไงเพราะเราบอกแล้วว่าในรายการของเราเนี่ย
ครับ ครับ
เราเราจะนักธุรกิจจะทำอะไรก็ตามจะมีกี่ปัจจัยอะไรก็ตามจะมีข้อมูลเข้ามามากมายมหาศาลแค่ไหนก็ตาม
ครับ
ข้อมูลเหล่านั้นน่ะเวลาประมวลผลหรือเอามาวิเคราะห์จริงๆผลสุดท้ายมันต้องส่งผลว่าลูกค้าเนี่ยเขาต้องอยากได้อะไรกับเรา
อ่า ครับ
ไม่งั้นเขาเดินหนี เราบอกแล้วเราย้ำอีกทีนะท่านท่านท่านผู้ชมกับที่เป็นนักธุรกิจอยู่ด้วย
อืม ครับ
ลูกค้าโหดร้ายนะท่านแล้วลูกค้าไม่เคยพอ
อืม
เพราะนั้นปัจจัยอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับลูกค้าท่าน จะไปเที่ยวทิ้งไม่ได้นะนะอันนี้คือหลักการ
ถึงแม้จะเป็นธุรกิจเล็กๆที่เราบอกว่าเอออันนี้มองผ่านได้อะอาจารย์ไม่
ไม่ได้ไม่ได้แหมอย่างร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามละสามสี่สิบบาทอาจารย์จะไปมองหรือว่าเนี่ยถ้าพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวมองนะชมรายการเราอยู่เนี่ย
ไม่ได้ อ่าฮะอ่าฮะครับ
จะไปคิดว่าเอ้ยวันนี้ลวกเส้นไม่ค่อยนั่นไม่ไม่ไม่ได้ลูกค้า
อ่ะสมมติอย่างนี้อาจารย์
อืม
อ่ะปกติลวกเส้นเนี่ยใช้เวลาสักสิบห้าวินาทีวันนี้รีบ
อืม ไม่ได้ไม่ได้
สิบปีได้ไหม
ไม่ได้ อย่างอย่างอย่างไฟเนี่ยสมมุติว่าไฟเนี่ยเปิดอย่างนี้นะแล้วอาจารย์บอกว่าต้องลวกสิบห้าวินาทีแล้วเปิดไฟในระดับนี้ไฟก็ต้องระดับนั้นนะเพราะถ้าไฟมันอ่อนไปแรงไปเนี่ยมันก็ได้ไม่เหมือนเดิมแล้วสิบห้าวินาทีต้องสิบห้าวินาที
<laughs> ก็ ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวจะมาบอกเฮ้ยวันนี้พอดีมีอย่างอื่นทำลวกสิบแล้วกันลูกค้าก็บอกเอออย่างนั้นไปขายวันอื่นวันนี้ก็ไม่อยากกินเหมือนกัน
อืม รีบ แสดงว่าที่อาจารย์บอกว่าอ่าถ้าสมมุติว่าคนที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ
อืม อืม
ตั้งไฟไว้เนี่ยร้อนระดับนี้แล้วใช้สิบห้า
อืม
นะครับ อ่าวันพรุ่งนี้อยากลดแก๊สอาจารย์
ไม่ได้
ไม่อยากใช้แก๊สเยอะ
นะเพราะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลดไฟลงนิดหนึ่งแต่เอาสิบห้าวิ
เขาเขาถ้าอยากจะลดยอดขายก็เอาดิ <laughs> ก็ต้องบอกอย่างนั้นถูกไหมแต่ผมผมไม่เชื่อหรอกคือนักธุรกิจเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ไม่ว่าจะรายเล็กรายใหญ่จะหน้าบึ้งหน้ายิ้มแย้มอะนะไอ้หน้าบึ้งเนี่ยจริงๆแหมมันไม่ควรนะแต่เราเอาละเราสมมุติว่าต่อให้จะหน้าบึ้งหน้ายิ้มแย้มจะธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่เป้าหมายเหมือนกันหมดเลยต้องการกำไร
ครับ อ่าอ่า
เพราะนั้นกำไรมาจากไหนเลยยอดขายก็ต้องดีภายใต้ต้นทุนที่เราควบคุมได้นะยอดขายเราก็ต้องมากถูกไหมเราถึงได้อย่างน้อยก็ต้องมากกว่าต้นทุนแต่นี้จะมาบอกว่าเอ้ยประหยัดแก๊สแต่อย่างนั้นก็ประหยัดรายรับแล้วกัน
อืมครับ อือฮึ ครับ <laughs> อ่าอ่าโอเคครับ
อืมแล้วแล้วมันคงได้กำไรมั้ง
อือฮึ
เออถ้างั้นน่าจะไปขายแก๊สครับ
<laughs> คือหมายความว่าอย่างนี้อาจารย์คือถ้าใครที่อยากจะเป็นนักธุรกิจหรือว่าอยากจะขายดีๆเนี่ยนะครับก็คือต้องสามารถที่จะจัดการกับไอ้ปัจจัยที่มันเกี่ยวข้องได้ถูกไหมครับ
อืม อ่า แน่นอน
อืม
แน่นอนอันนี้แน่นอนที่สุดแล้วจัดการได้เนี่ยเราต้องพูดย้ำหัวตะปูเลยนะย้ำแล้วย้ำอีกย้ำจนให้ท่านผู้ฟังขึ้นสมองท่านผู้ชมขึ้นสมองเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ว่าจัดการแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องนึกถึงลูกค้าให้ขึ้นสมองเลย
อ่าครับ
อย่างปัจจุบันนี้เนี่ยผมเรียนจารย์เลยนะหรือกับท่านผู้ชมก็ได้ อย่างเราเข้าใจนะเราเรารู้ว่าลูกค้าสำคัญแต่ผมถามว่าอย่างเรามีพนักงานขายหลายกี่ล้านนะอย่างที่ผมไปเดินหรืออาจารย์เคยไปเดิน
อืมครับ
มันเข้าใจจริงเหรอพนักงานขายของท่านน่ะ
อืมครับ
เออเข้าใจจริงเหรอว่าต้อง take care ลูกค้า ท่านรู้ไหมอย่างบางทีเนี่ยแหมพอเราถามอะไรนิดมากหน่อยแล้วมันคิดของมันเองอะนะว่าคงไม่ซื้อแล้ว
<laughs> ครับ
มันมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเลยนะ
อ่าครับ
ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ได้เข้าใจลูกค้าขึ้นสมอง
ครับ
ต่อให้ผมหรือว่าอาจารย์หรือคนอื่นๆไม่เป็นลูกค้าท่านวันนี้ท่านอย่าลืมนะแต่ท่านท่านมีพนักงานที่เก่งจริงๆที่ดีที่ที่มีคำว่าลูกค้าขึ้นสมองเนี่ย
อืม ครับ ครับ
เขาจะ take care ลูกค้าไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยให้ได้รับความพอใจสูงที่สุด
คือเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์คือหมายถึงว่าแม้ว่าวันนี้เขาไม่ได้เป็นลูกค้าของเรา
อืม
แต่ไม่ได้บอกว่าในอนาคตเขาจะไม่เป็นลูกค้าของเรา
ใช่ถ้าเขาประทับใจนะอาจารย์
ใช่ไหมยังไงเขาก็มีโอกาสที่กลับมาแต่ถ้าเกิดเขาไม่ประทับใจเลยตั้งแต่ครั้งนี้โอกาสที่อนาคตนะครับจะกลับมาเป็นลูกค้าเนี่ย
โอ้ ชาติหน้าก็ไม่มา
<laughs> ยากยาก
<laughs> อย่าว่าแต่ชาตินี้เอาเรานึกถึงตัวเราใช่ไหมอาจารย์อย่างบางครั้งเราไม่ได้ตั้งใจซื้อนะเราเราเข้าไปดูผลิตภัณฑ์ก่อนเพราะเราอ่านอ่าสเปคมาอย่างโน้นอย่างนี้เราแค่เออเราไม่พกเงินไปไม่พกอะไรไปอ่ะนะ
อ่าฮะอ่าฮะใช่ครับ อืมครับ ครับ
เราก็ไม่ได้ตั้งใจซื้อแต่โอ้มัน take care เราดีจังอ่ะพนักงานคนนี้ใช่ไหมให้ความสนใจไม่ทั้งที่มันรู้บางทีเราไม่ซื้อจากที่ไม่ซื้อซื้อเลยนะ
อ่า อ่าครับ ฮะครับ
มันก็มีใช่ไหมแต่สมมติมันทำเป็นบางทีเราจะซื้อนะแต่เราก็อยากจะถามรายละเอียดให้มันเพราะเราจ่ายตังค์ลูกค้าจ่ายตังค์แหมพอมันคิดเอาเองว่าเราจะไม่ซื้อ
ครับ อืม ครับ ครับ
ทั้งที่เราจะซื้อเราไม่ซื้อเลย อาจารย์อย่าบอกแหมวันหน้าจะมาซื้อชาติหน้ายังไม่มาเลยลูกค้าเนี่ย